Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me?
สวัสดีอ่ะมาแล้วมาแล้วโอ เค
Is this a drill?
แป๊บขอไปลดเสียงก่อน เอ้ยเราก็ลืมลดเสียงทีวีเออโอเคน้องก็ตรงระหว่างนี้พี่ก็จะเน้นบอกในเรื่องนะฮะต่อจาก part ที่แล้วนะเพราะวันนี้อันนี้พี่เล่นคนละวันกันนะก็ต่อจาก part ที่แล้วนะก็คือ Catwoman ได้เข้ามาในอ่าเป็นตู้เซฟของ Hugo Strange นะเพื่อจะขโมยของสมบัติของ Hugo Strange นะฮะอ่าโดยให้ให้ Poison Ivy คอยช่วยอ่าและตอนนี้เราก็เปิดประตูสำเร็จแล้วแล้วก็พวกยามก็มากระทืบเรา part ที่แล้วไปโดนยิงไปเต็มๆโอเคเพราะงั้น part นี้เราจะไม่พลาด
No one told us.
part นี้เราจะไม่ พลาด part นี้
Listen up. The room is hot.
ต้อง
Spread out and search for intruders.
เมฟ
No prisoners.
ต้องเมฟเข้าไว้
Move!
เออมันอยู่กัน มันอยู่กันเยอะจังเลยอ่ะ
I don't like this. You think it's Batman?
แยกๆกันอยู่บ้างก็ได้นะ
I hope
เพิ่มเสียงนิดหนึ่งไม่ได้ยินพอลดเสียงเยอะไปตัวเองไม่ได้ยินเสียงทีวีทีนี้โอเค
not. We've got special orders for him.
มันก็ อยู่เยอะมันก็อยู่ใกล้ กันเกินไปนะ
With any luck, it's just some Arkham scum trying to get rich. We can have a little fun with them.
โอ้ โห ลงไปลงไป จัดการไอ้นี่ไอ้นั่นก็เห็นลงไปไอ้นั่นไอ้
Watch your line of sight.
Stay on target.
นั่นไอ้นั่นก็เห็น โอ้
Don't lose focus.
จะได้ฆ่าสักคนไหมวันนี้จะได้กระทืบสักคนไหมเนี่ยฮะเอาไอเนี่ยจะรอไอเนี่ยมันจะไปไหนอ่ะมึงไปไหนกูไปด้วยอ่ะตอนเนี้ยเออนั่นแหละนั่นแหละ takedown ตรงนี้แล้วหลับหลับครับหลับหลับเออนั่นแหละไม่ต้องลงมาครับไม่ต้องลงมาครับเจเจขึ้นไปเหมือนเดิมครับเจกูไปละ <laughs> แคทวูแมนมันไม่ได้เก่งขนาดแบบแบทแมนไงมันลำบากอะเนี่ย
Move it!
อือฮึมัน moving ไปละ
Casualty!
ตรงนี้เรา double takedown ได้ป่าวะพี่จำไม่ได้รู้สึกว่าจำไม่ได้มันอยู่ไกลเกินไปพี่จำได้มันอยู่ไกลไกลอยู่ไกลเกินไป double takedown ไม่ได้เพราะงั้นต้องมาจัดการพวกนี้ก่อนจัดการสองต้องจัดการสองคนนี้ก่อนไอ้คนนั้นมันถึงจะเดินออกมาเออไม่อยากเข้าไปใกล้ศพศัตรูเดี๋ยวมันหันมาเจอเราอีกอะมันยิงเราตรุมเดียวเรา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 ก็ตายแล้วเลือดอย่างน้อยอะแคทวูแมนอะช่วยไม่ได้นะฮะก็ผู้หญิงนี่ฮะใช่ไหมเราจะใช้วิธีแวนวิธีการลูกอีช่างตุ๋ยแล้วกันมีสองคนเก็บอย่าหันมานะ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 หันมาอีก
Move to my location.
อ๋อ
Target is in the area.
หันมาซะ งั้นอะ
Target is mobile.
โอเค
Target has vanished.
แวบ เฮ้ยจับสิเอออืมโอเคเรียบร้อยมึงเรื่องมากกับกูดีนัก <laughs> เรียบร้อยอะโอเคแล้วลงสุดท้ายแล้วไม่ยากสองคนนี้ไม่ยากแน่นอนกันไม่ต้องห่วงสองคนแล้วมึงเสร็จงานนี้เราก็ลืมไปว่าเรามีอุปกรณ์เสริม ตอนนี้บุคคลเซนก็บอกนะว่าถ้าเราทำสำเร็จโปรโตคอลเทนจะทำให้อะไรนะ เราจัดการในทั้งโจ๊กเกอร์และแบทแมนไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ย จะเริ่มในอีกสาม สอง หนึ่ง เริ่มแล้วเก็บนี่ก่อนอืมเรียบร้อย บุคคลเซนก็เริ่มภารกิจไปแล้วนะอ่ะช่างมัน เอ่อชีวิตกูจะไงตอนนี้ โอเค มันจะเห็นแล้วไหมเนี่ย
Move it!
ไม่เห็นนะเออไม่เห็นก็ดีมาก
Another casualty at my location.
ก็มีมึงกับกูอยู่คนเดียวดิมึงจะทำทำไมเราเออ เหลืออยู่สองคนมึงเรียกใคร <laughs> มึงกับกูคนตัวตัวเนี่ยเอา <laughs> โอเคเรียบร้อยผ่านแล้วกว่าจะผ่านได้โคตรลำบากเลย โอเคอือฮึเปิดประตูเข้า มา
Looks like this kitten's got the cream.
แหมดู สิว่าพรุ่งนี้มันมีอะไรอยู่บ้างเนี่ยอ่าต้นไม้อ้าวต้นไม้ไอวี่เหรอ เยี่ยม
Try and tie me up in your plants?
แหมโทษทีนะที่ว่าเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยนะไอวี่
<laughs> Like hell.
ช่างมันเถอะอืม วิทำแตกค่ะเผลอค่ะมันลื่นโอ๊ยเผลอ
Oh, does that hurt my Ivy?
เหยียบค่ะขอโทษค่ะเผลอเหยียบแหมเจ็บไปไหมเนี่ย <laughs> เจ๊แกคนตีนี้แหละ คือเจ๊แกก็กาดกอทรยศไอวี่อยู่แล้วไงแค่ไปขอช่วยเฉยสุดท้ายก็ทรยศอยู่ดีอ่ะ อ้าวทองทองเพชรพระอุมา อ้าวมากันเพียบ ทีนี้แม่งถือมาเอามันเอามันเปล่ามา เอาปลาไปกูให้มึง เคาน์เตอร์ อืม พุชตกโลโลก่อน เอสเฮสเฮสจะเก็บไอ้นี่ก่อนคือมันสู้ยากไงไอ้ตัวเกาะเนี่ยอืม โอ้ย เพิ่งจะเก็บตัวเกาะไปเนี่ยมันก็ใจไหมอืมฟาดแทรก เหยียบโล่เอสผิดปุ่ม เออเออจึ๊บจึ๊บจึ๊บเตะเสยเตะตูโอ้โหเตะตูดเตะตูดอืมฟาด เคาน์เตอร์เออมาครับมามามาหักหักกรอบเฮ้ยเฮ้ยจึ๊ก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 เคาน์เตอร์เออเออไอโลก่อนอย่าพึ่งรำคาญโลอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอสเออฮึบโอ้โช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 ตีเข่า ตีเข่าอย่าเล่นโล่เฮ้ยอย่าเล่นโล่กูขอร้องขี้เกียจ combo อืมลุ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  ขวนหน้าแวบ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  takedown เรียบร้อยเตะเสย <laughs> กรอบแขนหัก <laughs> เด้ง <laughs> โอเคจบเก็บ กระเป๋าตอนนี้แบทแมนถูกโจมตีทีนี้ก็ประกาศเตือนนะว่าแบทแมนโดนยิงอยู่อะไรเงี้ยกำลังมีกำลังซวยอยู่ เพราะงั้นอ่าอะไรเงี้ยเราเราแต่ที่โปรโตคอลเทนสำเร็จเราจะส่งคนไปรับตัวแบทแมนมาเองอะไรเงี้ยอ่ารับทราบครับเนี่ย เนี่ยตอนนี้ก็ที่เราเล่นไว้คือแบทแมนโดนโจ๊กเกอร์ถล่มใช่ไหมถล่มเพดานใส่อ่า
You can do it. Just walk right out of here and leave him.
ทำได้สิ แค่เดินออกไปเลยเออแล้วทิ้งเขาไว้
It's easy.
ให้เราเลือกนะไม่ได้อย่าลืมตัวเองสิเซลีน่าเธอต้องกลับช่วยแบทแมนเดี๋ยวนี้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเดินออกไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูก็ได้มันจะเป็น bad end นะอ่ะไปไปเราแบบเป็นคนเลวไงเกิดถ้าเกิดสักวันหนึ่งแคทแมนเป็นเป็นคนเลวเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เออไป เฮ้ กลับ แบทแมนก็ตายครับแล้วก็จบเนื้อเรื่องทั้งหมดทางเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมชอบก็ไลค์ <laughs> ไม่ใช่ละเรียบร้อยนะโอเคน้องก็จบกันไปกับ Batman Arkham City นะเออช่างก็เถอะอืมเรียบร้อยเอ้ยสุดยอด โอเคน้องก็จบกันไปกับ Batman Arkham City นะก็หลังจากที่เล่นกันมายาวนานประมาณสิบกว่า part นะก็แหมจบอย่างรวดเร็วนะไม่น่าเชื่อจบอย่างนี้ได้ยังไงนะท่านผู้ชมเนาะ เออแคทแบทแมนก็หนีแบทแมนไปแล้วแบทแมนก็ตายนะจบแล้วนะไม่มีใครช่วย เมืองได้นะอืมเป็นตอนจบที่น่าเศร้ามากนะแต่ว่าก็จบกันไปนะเดี๋ยวรอชม Arkham Origins ภาคหน้าได้นะเดี๋ยวพี่ cast ตอนนี้เลย <laughs> คือเขาก็ทำใจทำนะเออทำแบบลองให้มี bad end ตอนจบแบบพิเศษให้เราลองทำดูเป็น bad end คือจริงพี่ก็คิดว่ามันมี trophy เสือกไม่มี trophy ทั้งที่น่าน่าสนใจเดี๋ยวไอ้ trophy อะ bad end อะไรเงี้ยเออ ไม่เป็นไรแต่พี่ก็โชว์ให้ดูไงว่ามันจบแบบนี้ได้ถ้าน้องขี้เกียจเล่นยาวๆก็จบแค่นี้ก็พอนะ <laughs> ใช่ปะ ตอนนี้เอาแล้วเครื่องก็จะขึ้นมาบอกนะได้ยินมีใครได้ยินไหม เออฉันบาบาร่ากอร์ดอน เราถูกโจมตีกลุ่มของโจ๊กเกอร์แข็งแกร่งมากพ่อของฉันก็ตายแล้วทุกคนตายหมดเลยอ่ะ อ่าฮะ เราเราจะแพ้มันเวนเมเนอร์ก็ถูกโจมตีโจ๊กเกอร์ชนะไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นอย่างนี้ แต่เขาชนะเราทำอะไรเราเขาไม่ได้เลย อ่า พวกเขาตายหมดแล้วบรูซก็ตายทุกคนตายหมด ถ้าใครได้ยินนี่แล้วก็ได้โปรดส่งความช่วยเหลือมาด้วยได้โปรดอืมเรียบร้อยและโจ๊กเกอร์ก็ชนะครับจบไปเจอกัน part หน้าแล้วกันเนาะ ขอขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังจบงี้ไม่ได้ต่อสิต่อเออ เฮ้ยไม่ต้อง part นี้แหละแวบกลับมาแล้ว มึงไม่ต้องให้กูเดินขนาดนี้ก็ได้มั้งเอาแค่ตรงหน้าทีวีก็ได้มั้งโหมึงมาสไกลเลย โอเคช่างมันโอเคงั้นรอโอเคก็จะให้ดูว่าให้ดูเฉยนะว่าสามารถจบแบบ bad end ได้เผื่อว่าน้องๆบางคนเล่นจบแล้วเฮ้ยแบบเฮ้ยถ้าเกิดพี่ผมไปทางขวาได้ผมผมไม่ช่วยแบทแมนได้ไหมไม่ช่วยก็ได้ครับจะเป็นอย่างนี้นะก็คือก็คือไม่จบอยู่ดีคือมันจบใน bad ending อ่ะใครจะไปอยากให้แบทแมนตายจริงไหมไม่ได้ต้องช่วยแบทแมน
Just walk right out of here and
พูดรอบสองแล้วเดจาวูแล้วเกินช่วงนี้อะไรอะไรก็เดจาวู
You'll never forgive yourself, Selina.
ไป เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลยเจ
Save Batman,
เห็นนม เจแล้ว
then get out of here.
คือจริงๆพี่ก็ไม่ได้อะไรมากหรอกคือ
It's Batman, right?
น้องบอกพี่อะไรอะไรก็นมนมทั้งนั้นเลยเนาะนิดนึงนิดนึงนิดนึง ไอเราก็คงไม่ได้หื่นขนาดนั้น เรา ก็แบบเออเล่นหนุกๆเฉยๆผู้หญิงอย่าผู้หญิงอย่าอย่าหยุดสวยเอออะไรเงี้ยเข้าใจไหม
Since when did you grow a conscience?
เราก็
Do I have to do everything around here?
เราก็ต้องดูไปเรื่อยๆแล้วพูดเพื่อ อะไรเนี่ย
Don't die, Batman.
ช่างมันโอเค
I'm coming to save you.
โอเคมันก็จะไปฮะไม่ต้องอย่าอย่าเพิ่งตายนะแบทแมนฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละเออเพราะจริงแล้วแบทแมนกับแค
Great.
ทวูแมนก็แอบมี something หากันอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าใครที่อ่าอ่าน
See, I give up you, Batman. Better not.
comic อ่านอะไรมาก็จะรู้ว่ามี something หากันมาแล้วโอ้โห
Well, what do we have here?
แหมดูสิเรามีอะไรเนี่ยอือหือเออเออเออคือยกเองยกออกเองไม่ได้ <laughs> ต้องให้มีคนมาช่วยยกเนาะแค่นี้เองอ่ะ
Figured you could use my help.
คิดว่าคุณคงจะต้องการให้ฉันช่วยสินะ
You're right. I think I chipped a nail back there.
ถูกต้อง ฉันคงจะพลาดไป นิดเดียวเองไง
You stick with the brooding. I'll handle the wisecracks.
งั้นก็ตามตามใจแล้วกันฉันจัดการที่เหลือเอง
I guess we both know what Protocol ten is now, right?
และฉันคิดว่า พวกคุณควรจะรู้ว่าโปรโตคอลเทนเริ่ม แล้ว
If you're planning on stopping it, you need to hurry.
แผนการ ของคุณต้องรีบหยุดเดี๋ยวนี้ต้องรีบนะอืมบอกเฉยๆว่าให้รีบไปหยุดโปรโตคอลเทนนะแคทวูแมนนี่พี่ก็รู้ส่วนตัวก็รู้สึกว่าก็โอเคนะว่าว่าว่าไม่ใช่ตัวละครที่เลวร้ายมากคือเธอก็ใช้ชีวิตส่วนตัวของเธอนะเพียงแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเออ
Oracle.
ออราเคิลสเตรน
Strange is launching missile strikes on Arkham City from Wonder Tower.
ยิง missile โจมตีอาคา ซิตี้จากวันเดอร์ซิตี้แล้วจาก วันเดอร์ทาวเวอร์แล้ว
You shut this place down.
ที่ต้องปิดแล้ว
Joker's taken Talia.
โจ๊กเกอร์ก็พา ทาเรียไปฉันจะตามเข้าไป
I'm going after
เดี๋ยวไม่ได้นะคนเป็นร้อยจะถูกฆ่าคุณต้องช่วยที่นี่ก่อน อ้าว
He'll kill Talia.
เขาจะฆ่าทาเรียคุณต้องผ่านไปให้ได้ครับแบทแมนไม่ให้คนผู้คน บริสุทธิ์ตาย
My tracker is not activating.
ฉันตามรอยไป
Reroute all Wayne Tech satellites to boost the signal.
แล้ว ด้วย รีอันอัน reboot อะไรนะอาจารย์อันอันดาวเทียมของเวนเทคให้หมดเพื่อติดตามสัญญาณไว้อะไรเงี้ยไม่ได้ครับตัวอัลเฟรดก็บอกนะว่าอันว่าไม่ได้ถ้า เกิดว่าคุณไปแล้วคนคนในเมืองนี้จะตายหมดนะแบทแมนต้องช่วยก็อตแทมฉันขอโทษผมขอโทษครับแต่ว่าลึกๆในใจของคุณคุณก็รู้ว่าผมพูดถูก
Don't do this. Oracle, do not lose Talia's signal.
โอลาเคิล อย่าให้ พลาดสัญญาณจากชาเลียนะ
Okay, the tower's locked down.
โอเค ต้องเท่า ไอที่หอคอยที่ถูกปิดตาย
No way in without the codes. One of the choppers will be carrying the master control program.
ไม่มีทาง เข้าไปได้แต่ว่าหนึ่งในฮอพวกนี้จะต้อง มีอะไรนะเป็น
I just need to find that chopper.
chip code สำหรับเปิดประตูเข้าไปแน่ๆอ่าโอเคตรงนี้ก็เผื่อน้องๆไม่เข้าใจนะพี่จะอธิบายให้ฟังก็คือว่าตอนนี้มันยิงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอหาฮอฮอขี่สักหน่อยได้ไหมเนี่ยรู้สึกกลัวโดนฮอยิงเพราะตอนนี้ฮอจะเริ่มยิงเราด้วยนะต้องระวังดีๆฮอยิงเราด้วยตอนนี้น่ามันน่ากลัวมากต้องบินดีๆช่วงนี้จากที่เจอแต่พวกอันนั้นเจอแต่พวก sniper นี่เจอฮอยิงได้ด้วยโอเคโอเคฮึบนะแวบต้องมาเกาะแล้วก็สแกนตืดตืดตืดไม่ใช่โอเคเดี๋ยวพี่เกาะฮอนี่ไปก่อนนะก็คือเดี๋ยวอธิบายเนื้อเรื่องให้ฟังก็คือตอนเนี้ยมีสองเรื่องเข้ามาใช่ไหมคือโฮโกสเตรนก็ใช้เปิดระบบโปรโตคอลเทนซึ่งทำให้โจมตีเมืองนี้ซึ่งก็ทำให้นักโทษอยู่ในเมืองนี้ตายหมดเพราะงั้นเราจะปล่อยให้ทำไม่ได้แต่ว่าเราต้องไปช่วยทาเลียด้วยอ่ะสองงานทีนี้งานหนักงานยุ่งแบทแมนงานยุ่งโอเคเราไปลำนู้นก่อนแล้วกันลำนี้เข้ามาทีหลังก็ได้มันจะยิงเราไหมเนี่ยกลัวมันยิงกูจังเลย
Boom. Scratch twenty more inmates.
ขึ้นไปนู่นเด็กแบทแมนครับขึ้นไปสิ ทีเงี้ยทำไมปืนยิงเชือกยิงไม่ถึงวะ วิ ฮึบ อ่ะโอเคขึ้นไม่ได้ละ ปืนยิงเชือกก็จะบางครั้งก็ไกลไกลไปถึงก็ใกล้ไกลเนาะอ่ะสแกนไปก่อนช่วงนี้
Hit successful.
ไม่เจอในอันสองอันแรกหรอกต้องบินหาไปเรื่อยๆแหละ
Multiple inmate casualties.
มีอะไรอีกอ่ะมีอันนู้นอีกลำหนึ่งแต่ไม่อยากบินไปข้างหน้ามันมันยิงเรา โอเค โหแม่งยิงอย่างเดียวเลยช่วงนี้ ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยจริงๆมันเห็นแล้วนะระวังด้วยต้องหลบๆซ่อนๆนิดๆโอเค
Target is hit.
ฮึบอ่ะลำนี้ใช่ไหมอ่ะกูสแกนเลยอ่ะ
Multiple targets acquired.
ใช่จะทีเหอะกูจะรีบๆไปเนี่ยเสียเวลา
Neutralized.
<laughs> ไม่ใช่อีกแล้วโอเคหาลำอื่นต่อไป เนี่ย ลำนู้นนะไปลำซ้ายนี่ก่อนละกันใกล้สุด เราก็ต้องบินหาไปเรื่อยนะจนกว่าจะเจออันอันที่ใช่นะฮะ บินสูงกว่ามันก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมันจับมันใช้แกปปิ้งไปไม่ได้ต้อง บินใกล้ๆมัน
Multiple targets down. Body count is high.
ได้ไหมอ่ะได้ได้โอเค ฟึบมา ขอสแกนนิดนะพี่
We have multiple casualties.
อย่าเพิ่งยิงผมนะพี่ ไม่ใช่เว้ย สี่ลำแล้วนะเว้ยโอเคลำนู้นต่อไปแล้วกัน
All targets are lit.
ฮึบ
I repeat, we have multiple successful strikes, all on target.
ต้องโดดสองที มี missile โจมตี อ้าว missile ยิงมาไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วมันโจมตีเมืองนะไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> คือมันก็ไม่ดีแหละมันโจมตีคือโอเคก็อย่างที่แบทแมนว่าคือที่นี่คนที่เนี่ยจะเป็นคนคนไม่ดีแต่ว่ามันก็เป็นคนน่ะเข้าใจไหมเออเราห้ามให้ใคร
Hit successful.
ตายอยู่แล้วแบทแมน
Multiple inmate casualties.
จริงป่ะ นะ แวบ โอ้ตายแล้วชิบหายกูลงกันละ
Target in sight.
อย่าโยกอย่า อย่าโอ้โหโอ้โหไม่มา กันเยอะ
We have zero visual on Batman.
อือหือมึงก็ยิงไม่ยั้งเลยนะมึงเนี่ย ไปสิครับ สแกนได้ไหมตรงนี้อ่ะสแกนได้ดีมากกูสแกนตรงนี้แหละ ไม่ใช่อีกโอเคไปที่อื่นก็ได้สัตว์ ที่ไหนแม่งก็ไม่ใช่หมดทุกที่ไปก็ได้ โจมึงอย่าเพิ่งยุ่งกับกูนะกูไม่อยากมีเรื่องกับมึงตอนนี้เข้าใจไหม โอเคเราก็บินหนีไปเรื่อยๆมันก็นะมันก็เหมือนเราเล่นไอ้โหมดทั่วไปแหละไอ้เราต้องคอยหลบหลบซ่อนๆอีบ้าแค่บุมแมนนี่หว่า <laughs> อยู่ไหนอีกฮอโอ้โหตรงนั้นเพียบเลย
Thermal scans of the area are showing fifteen, no,
ต้องที่ไหนสักที่นึงตรงนั้นแหละต้องสักลำหนึ่งในนั้นแหละเดี๋ยวก็เจอไม่ต้องห่วงบินไปก่อนช่วงนี้เนี่ย
seventeen casualties.
ไหนวะ อันเอานี่ก่อนแล้ว
Targets are all hit.
กันไกลสุด
Sector four is lit up like a Christmas tree.
ลำนี้อะ ลำนี้แหละ ฮึบเฮ้ยอย่าเพิ่งมึงเข้าตึกไปดิเฮ้ย ขอสแกนนิด สแกนตรงนี้แหละบินไปสแกนไปก็ได้อะโหด เฮ้ยนี่แหละเจอ แล้วเรียบร้อย
Targets are all hit. Casualties in Sector one are topping one hundred.
ต้องต้องเกาะต้องเกาะเดี๋ยวต้องเกาะอยู่ไหนอยู่ไหนอ่าเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัพเลยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอัพตอนนี้ขอเวลาบินไปเกาะให้มันให้ได้ก่อนตอนนี้มันบินไม่ถึงเนี่ย โอ้ย อ่ะถึงที่หมายแล้วโอเค มากูเจอแล้ว
Successful. Inmate targets neutralized.
กูดาวน์โหลดเออดาวน์โหลดด้วยวิธีนี้แหละอืม ระยะเขาขนกูจิ้มเข้าไปได้แน่นอน ต่อตรงไงต่อตรง ดาวน์โหลดร้อยเมกอะไรเงี้ย
I've got the code. I'm heading to Wonder Tower.
ฉันได้โค้ด มาแล้ว จะไปที่ Wonder Tower เดี๋ยว
Good.
นี้
You're doing the right thing. The code should let you enter via the guard room near the main gate.
โอเค ก็อ่าก็อย่างที่ ว่าคือโค้ดที่ทำให้เราเข้าไปในใน tower ได้
Don't lose Talia's signal.
นะคือการแฮ็กแฮ็กไอ้ ระบบของการ์ดได้นะ
When I'm finished in the tower, I'm going after her.
ฮะ อย่าลืมอย่าอย่าอันอย่าพลาดสัญญาณ
She doesn't know Joker.
ของทาเลียล่ะฉันจะต้องตามหาเธอให้ได้อะไรเงี้ย
She's out of her depth. I need to save her.
ฉันต้องฉันต้องช่วยเธอให้ได้อ่าไปงั้นเราก็ไปกันดีกว่า เรียบร้อยนะครับ อ่ะยังจะโชว์แผนที่กูอีก <laughs> พี่ไม่ได้กดนะเมื่อกี้โอเคตรงนี้ตรงไปข้างหน้าถึงแน่นอนครับ อัพก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> หลายงานโอเคกลับมาแบทแมนต่อดีกว่ามีเบสอ่า special disarm อาวุธ gadget freeze blast proximity อืมอืม disrupt jammer เออต้องซื้ออันนี้ใช่ นี่แหละ jammer กระสุนมันมันจะยิงเราไม่ได้เออดีมากเอาไป อ่ะ กูบินต่อแล้วกัน
Casualties in Sector three are high. Returning to base.
เดี๋ยวก็ถึงไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงถึงแน่วันนี้ อ่า หลายงานเว้ยแบทแมนยุ่ง โอ้ sniper แกโอ้โหเพิ่งมาถึงเดี๋ยวอย่าพึ่ง snipe อีกแล้วเหรอ แฟบอืม
Thermal scans of the area are showing fifteen,
แวบมาละแวบมาละ
seventeen casualties.
กูตุ๋ยทีละคนละมึงซองไปนะมึงไม่ต้องมาดูกูนะ อ่ะ หลับครับอ่ะดีมาก โอ้ ดี ดี ที เข้าไปโอ้โห reverse ดี ดี ที นะน้อง ใครเคยดูมวยปั้มบ้างน้องก็มาถามตอนที่ดูมวยปั้มเหรอดูครับแต่นี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูแล้วจริงๆหลังจากที่ติงตัวนั้นติงเลิกภาคไปก็ไม่ได้ดูอีกเลย Mastermind อ่ะ password เขาแหมเข้าใจตั้งเนาะ เปิดมาเชิญเย
Hit successful. Multiple inmate casualties.
เข้าไป ตอนนี้พวกนี้กำลังยิงยิงคนยิงพวกโจรที่อยู่ในในเมืองนี้นะเราก็ปล่อยให้ยิงต่อไปไม่ได้เพราะเราเป็นคนดี <laughs> พูดได้แหละเราเราเราเป็นคนดีเป็นคนดีนั่นแหละ เอ่อตรงนี้อ๋อเราจะไม่ได้อัปเกรดโอเคช่างมันเราก็ลงเราต้องลงล่างอ่ะ ฮึบ โอเคแล้วก็ยิงนู่นอ่ะคือตรงนั้นมันมันจะเป็นการเก็บ trophy นะเก็บพวกอะไรนะของไอ leader ซึ่งพี่ก็อย่างที่ว่าคือพี่ยังไม่เก็บนะเสียเวลาเดี๋ยวเก็บทีหลังก็ได้ พี่มาเก็บเองแหละน้องไม่ได้ดูพี่ตอนเก็บหรอกพี่เก็บรวดเดียวเลย ผมไม่ทำต้องการทำอย่างนี้อ้าว
Those Tiger Guards have stun sticks.
เหมือนว่าพวก Tiger Guard จะมี
I need to attack from behind to avoid being hit.
ไออะไรนะไม้ช็อตไฟฟ้าต้องโจมตีจากข้างหลังเท่านั้นอ่า ต้อง elevate นะฮะ
We are ready to move them down to the
เมีย ถีบอืมมุดเอออูดโผโผข้ามมาอูดเอสอูดเอสเอสมานี่อย่าเพิ่งจับบิดอ่าเอสฮูอูปะคุม โชริวเคนมานี่บิดจับหักทุ่มอืม หักแขนเรียบร้อย อยู่ตรงนั้นเลยแบทแมน เราต้องการเราเราเราต้องคุยกัน ฉันรู้ว่าแกไม่มีทางอยู่ได้อ่าทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดว่าฉันจะฆ่าคนคนนี้อ่าจับตัวเป็นตัวประกัน ผมไม่เกี่ยว ฉันมีคำถามจะถามนาย ก่อนที่ฉันจะเริ่มไปที่ city ก่อนที่ฉันจะเริ่มไปที่เมืองนี้อ่าแล้วก็ทำทุกอย่าง อ่าฮะมาละวิญญาณมีปืนด้วยเว้ย อ่าฮะ แกไม่คิดหรอกว่านี่เป็นความผิดของแกอ่า ความต้องการของแกสร้างพวกนี้ขึ้นมา สิ่งที่ฉันทำอ่าสิ่งที่แกทำมันมันมันกระจายไปทั่วก็คือเหมือนกับมันเปรียบเหมือนกับว่ามันมีแบทแมนหรือมีโจรจริงไหมน้องๆก็คิดงี้ป่ะคือถ้ามีซุปเปอร์ฮีโร่มันก็เลยมีโจรพวกนี้เกิดขึ้นมาเหมือนที่มีแบทแมนต้องมีโจ๊กเกอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะงั้นการที่มีแบทแมนเลยมันเป็นเหมือนกับเป็นจุดที่ทำให้มันมีมีพวกผู้ร้ายอ่ะ อ่า ถ้าแกต้องการแล้วก็แกควรจะโทษตัวเองไหมนะอะไรเงี้ยอ่า อ่าฮะโอ้นี่มันสวยงามดีใช่ไหม อ่า เราจะได้จัดการแบทแมนผู้ยิ่งใหญ่สักที ในไม่ช้า อ่าฉันจะทำสิ่งที่ฉันควรทำในสิ่งที่ควรทำที่ถูกต้อง เราจะครอบครองโลกนี้ ต้องขอบคุณแกแบทแมน ความต้องด้วยความช่วยเหลือของแก และตอนนี้ ฆ่ามันซะ จะฆ่ากูเลยเฮ้ยอย่าพึ่งขอเวลาแป๊บ เหยียบไอ้นี่ ป่าไปเออเฮ้อเอออย่าพึ่งปุ๊บอย่าพึ่งเออไปแถลงเฮ้ยโอ้ยโดนโอ้โดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะอย่าพึ่งเอาคืนไป เออเออจับอย่าพึ่งเอาคืนไปเม็ดอืมป่าไปเออคอปเตอร์ เออเออจะพาคุมพิฆาตอืมจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออเฮ้ยจะคอปเตอร์จะโอ้รัวรัวแมทเทลอุ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งสิ อย่าเยอะเหลือเกิน ที่เตะ ผมจะ หลาย ติดโลอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอืมไอ้โลนี่ก็เยอะเหลือเกินเออโดดข้ามไอ้นี่มา อืมไอ้นี่ก็แช่แข็งไว้ก่อนเพราะนั้นไอ้สี่ตัวนั้นแช่แข็งไว้ก่อนเราจะไม่ต้องสู้มันไงเออเป็นแผนการแผนการแผนการ อืม อ่าอ่า อ่าอ่ามาเลียงตัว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 มาอืมเหยียบไว้อืมเอ้ยเอ้ยเอามาอีกแล้วมาอีกทำไมฮะมาทำไม ตบหน้าหันอืมเม็ดแถลงไปเฮ้ยจุ๊บอ้าวติดปะโถย อัพกดผิดปุ่มอีกแล้ว เออเออเฮ้ยจุ๊บโดดข้าม เตะต่อยเตะ เม็ดแถลงเทคดาวคู่ต่อย ตบซาคุมลัว เตะเสยพาคุมลัวลัวอีกแล้วอ๋อ ตีเข่าเรียบร้อยโอ้เหนื่อย <laughs> เป็นไงน้อง เห็นไหมอ่ะเขาจัดการหมดเลยอ่ะ อ่าฮะ มันช่างหน้ามันไร้ค่านะเจ้ามนุษย์ค้างคาวเอ๋ย อ่าฮะ ไม่มีทางกูจะหยุดมึงให้ได้เพราะกูเก่งเปิดประตูกัน อ่ะก็คือตอนนี้เราก็เข้าเราจริงๆมันก็เป็นส่วนที่ที่ที่วอสเซนพูดที่ไอ้สเตนมันพูดก็ถูกนะพี่ว่าส่วนตัวเพราะว่าเพราะมีแบทแมนไงมันเลยมีพวกโจรพวกนี้ขึ้นมามันอยากชนะชนะแบทแมนอะไรเอา เก็บเลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว ไม่ใช่ทางนี้หรอกพี่มาผิดทางนี่แหละโอเคทางไหนวะลงท่อมั้งเออลงท่อนี่แหละ ฮึบเอาอีนิกมาก็มาพอดีเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันอีนิกมาช่างมันไว้ก่อนเดี๋ยวทำทีหลังแล้วกัน เมื่อกี้เราเก็บถ้วยครบพอดีไงก็จะไปทำไอ้อีนิกมาต่อได้นะก็คือว่าเจ้าอะไรนะเนี่ยโอเคงั้นตอบคำถามก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปช่วยทีหลัง
So you actually completed enough of my challenges.
อ่านาย สามารถรวบรวม challenge ของฉันได้อืมมันไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ
Was it hard? I hope so,
ฉันคิดว่าอย่างนั้นแหละ อืมเพราะว่าได้เวลาสำหรับของรางวัลที่แกควรจะได้แล้วเออ
because it is time for a reward. Rewarding than a riddle.
อ่าโอเคคำถามเขาถามว่า อ่า
Riddle me this.
ใครเป็นฉันกัน สิ
The more there is,
อ่ายิ่ง นายเห็นฉันมากเท่าไหร่ก็จะเห็นฉันน้อยลง
the less you see. Could I?
ฉันคืออะไร เห็นมากขึ้นเห็นน้อยลงอ่ะเดี๋ยวนะ นึกไม่ออกอ่า อ่า moon ไม่ใช่ อ่า darkness ปะความมืด ไอ้นี่พี่ลืมจริงเนี่ยว่ามันคืออะไร อ่า lightness ไม่ใช่ อ่า more more there is อ๋อยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งเห็นน้อยเท่านั้น น่าจะใช่ความมืดนะจำไม่ผิด อ่ะใช่จริงด้วย
Amazing! You actually solved my riddle.
คือเข้าใจ ว่าคือพี่กำลัง เข้าใจคือพี่กำลัง คิดว่าคือพี่ว่าเอ๊ะ
I suppose a reward is to...
ความมืดเหรอมันจะยิ่งมากเออโอเค
I'm running a little game of chance that you may be interested in playing.
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ว่าพี่พี่ เข้าใจถูกแล้วแต่พี่ไม่ไม่มั่นใจตัวเองไงเออ
Here's your invitation.
โอเคซึ่งตอนนี้เราก็สามารถไปช่วยตัวตัวประกันตัวตัวต่อไปได้นะแต่พี่ยังไม่ไปก็อย่างที่บอกน้องอยากให้พี่เล่นเนื้อเรื่องก่อนก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนสิใช่ไหม โอเคไปละ ฮึบอ่ะจะโดดข้ามทำไมเนี่ย ฮึบ ติดอ่ะอ่ะโอเคอ่ะกลับมาที่เดิมนี่ที่เดิมเลยจำได้ โอเค จะมีพวกโทฟี่เก็บที่ไม่เก็บเหมือนเดิมนะพี่จะข้ามข้ามไปก่อนเพราะน้องๆบอกน้องไม่อยากดูพี่จะข้ามไปให้หมดแล้วกัน แต่ก็เสือกมาได้ตรงนี้อีกก็เก็บไปแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว เอ่อต้องไปทางไหนวะ ดู ดูกันดีนิดนึง อ่าโอเคต้องไปประตูซ้ายอ่ะงั้นก็ไปทางนี้แหละ ฟึบ นี่ไงฮึบฮึบอ่ะม้วนตัวนิดอ่ะถึงยัง นี่กูมานี่กูอยู่ไหนเนี่ย เอ้านี่เจออะไรเนี่ยเอ้า อยู่ดีก็เจอซะงั้นเออ ฮึบ อืมไม่ต้องกราฟวิตี้ตอนนี้อ่ะได้ด้วยอ่ะ ถูก <laughs> ได้โทฟี่ด้วยโอเค กลับมาแล้วอ้าวว่าไงน้อง สวัสดีจ้ะน้อง
It's you.
คุณไม่ แล้ว
I told you I'd be back.
ฉันบอกแล้วฉันจะกลับมา
Well, you took your time.
แต่คุณใช้เวลานานมากอะ
It's crazy back there.
มันเกิดเรื่องบ้าๆขึ้นอะ ตอนแรกพวกโจ๊ก
First Joker's men came down here and started setting up camp.
เกอร์ก็เข้ามา เสร็จแล้วก็มา
I did what you said and hid, but
ตั้งแคมป์สักอย่าง หนึ่ง แล้วก็แบบ ฉันพยายามหลบแล้วเกิดอะไร
What happened?
there were guards.
ขึ้น ก็มี ทหารมียามอ่ะเข้ามา
You know, the ones that work for Strange.
ที่ทำงานกับส เตรนอ่ะเขา
They came down and started killing everyone.
เข้ามาแล้วก็ฆ่าทุกคนเลยอ่ะมันเป็นแบบ
It was a bloodbath.
เลือดสาดอ่ะเลือดสาด
It sounds like Strange is trying to cover his tracks.
ฟังดูเหมือน ว่าสเตรนพยายามจะปิด อ่าปิด ที่ปิดร่องรอยของเขา
You seem to be good at hiding.
คุณอยู่นี่แหละด็อกเตอร์
Stay here and do it again.
หลบไว้
I'll deal with the guards in that room.
ฉันจัดการ การ์ดพวกนี้เองอ่าโอเคหน้าที่กูเหมือนเดิมโอ้โหมี sniper ด้วยโอเคเก็บไอ้ใกล้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน
That's the last one.
แม่งไกลกูสุดละกูเก็บแม่งตรงนี้แหละ
Area secure. Tiger forty-three to tower. The room is secure.
โอเคเสร็จแล้วเราก็เก็บ sniper สองคน
All new inmates are neutralized. Well done. Protocol ten is progressing beautifully.
เฮ้ยสไน มันมีคนเดินมา sniper พอดีไม่ทันไม่ทันเรามาเก็บ sniper คนนี้แล้ว กัน
As we move into the final stage of Protocol ten, I would like to congratulate all Tiger forces on this wonderful achievement.
โอเค เอ่อตรงนี้ไม่มี ใครมันก็ไปได้ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โดดผิดโดด ผิดอย่าเพิ่งโดดผิด
As I look at the screens in front of me, I can see that we are rapidly approaching fatalities of twenty-two percent.
เออนั่นแหละต้องโดด งี้ เราจะเก็บเงียบๆไงอย่าเพิ่งรีบเก็บแบบแรงๆเราต้องเก็บเงียบๆก่อน
My projections show that within three hours, every single inmate of Arkham City will be dead,
โอเค โอเค อันนี้จะเดินมาโดนระเบิดมัน
and Protocol ten will move into stage two.
นะดีมากเสร็จ ระเบิดมึงเองกูรอ กดแล้ว <laughs> เดินมาครับ
By the end of the month, new camps in Keystone and Metropolis will open,
โดนยังครับโดนแล้วครับตูม
each modeled after Arkham City.
ครับเรียบร้อย
You should all be proud of your part in this.
กูรอเก็บมานานแล้ว
We are the solution this world needs.
อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันเดินมาเฮ้ยไอ้
We are the future.
เบิร์ด takedown เดินมาครับเดินมาครับเขาไม่เดินมาปะโถไอ้บ้าทำไมไม่เดินมาวะปึ๊บหลับครับหลับครับดีมากครับดักยิงก่อนดีกว่าไหมเนี่ยคืออยากจะยิงให้อยากจะดึงสักคนให้มันลงมามานี่ไม่มันไม่ลงอ่ะไม่ลงอ่ะมันไม่ยอมโดดมันไม่ยอมตกลงมาข้างล่างอ่ะเมื่อกี้มันผิดแผนอ่ะปะท้อโอ้แม่งมากันเพียบเลยรอบนี้ไม่ทันไว้จะมากดระเบิดเฮ้ยทัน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 ตูมครับตูมครับงานนี้เหลืออีกสามตัวโอเคอันนี้ปลาหนึ่งอันแน่นอนไปแดกเรียบร้อยเหลือสองตัวงานนี้มึงเสร็จอันนี้เสร็จครับเสร็จพี่แล้วน้องบอกไว้ก่อนน้องเสร็จพี่แล้วครับน้องตอนนี้บอกไว้อยากจะบอกให้รู้ว่าน้องเสร็จพี่แล้ว หันมาก็เท่านั้นแหละครับหันมาหันไปแล้วเราจะดึงมัน มันนี่ ลงไหมไม่ไม่ไม่ลงอยู่ดี อืม โอ้ยยังจะต่อยไปได้อีกเนาะ อืม เออ จับเกา take down เข้าไป ไปไหนครับหนูไปไหนครับไปหยิบปืนนะครับไม่ทันกูหรอกครับกูมาแล้ว แม่งทันเว้ย ไม่ <laughs> เป็นไรงั้นมึงก็โดนน้ำแข็งแช่แข็งไปซะเรียบร้อยมามุนจุก take down เรียบร้อยฮะ clear room ได้ง่ายมากสบายๆแต่กลัวโดนระเบิดเหลือเกิน รับไม่ได้จริงๆเออพวกฉันสอนแกมาดีอยู่นี่โอ้แบทแมนยังไม่จบหรอกนะเออ ไม่จบก็ไม่ก็ไม่มีแล้วครับแต่กูจะจบแล้วครับเพราะตอนนี้จบ part นี้นี้ก่อนแล้วกันน้องๆก็อย่าลืมชอบก็ like Subscribe favorite และเช่นเคยเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมเย้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ